สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนบทปฏิบัติการเกี่ยวกับผลของแหล่งคาร์บอนนะครับต่อการเจริญของแบคทีเรียนะครับ อย่างที่ได้เรียนไปในทฤษฎีแล้วนะครับว่า แบคทีเรียแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน และสารอาหารแต่ละชนิดก็จะส่งผลต่อการเจริญที่แตกต่างกันของแบคทีเรีย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ 1 คือความยากง่ายในการเอาสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับกับ 2 คือสารอาหารหรือว่าแหล่งคาร์บอนแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถในการถ่ายทอดอิเล็กตรอน หรือว่าการให้พลังงานต่อเซลล์เนี่ยมากน้อยต่างกันยังไงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำการทดลองกันดูนะครับ อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วเกี่ยวกับ electron tower นะครับรวมถึงการ oxidize ของสารอาหารหรือว่าของ substrate แต่ละตัว ซึ่งจะทำให้ได้ ATP ที่แตกต่างกันนะครับวันนี้เราเลยจะแปรผันแหล่งคาร์บอนนะครับที่จะใช้ในการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับโดยที่จะให้แหล่งคาร์บอนในอาหารที่เป็น GYP นะครับแต่ว่ามีแหล่งคาร์บอนต่างกันได้แก่ 1 คือกลูโคสนะครับ2 คือน้ำตาลฟรุกโตส3 คือน้ำตาลมอลโตสนะครับ4 คือแป้งหรือว่า starch นะครับและ 5 ก็คือเซลลูโลสนะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราลงเชื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเชื้อหลังจากที่บ่มไป 24 ชั่วโมง เชื้อจะมีการเจริญที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวให้นักศึกษาอภิปรายผลการเจริญลงไป โดยวัดเป็นค่า OD นะครับวัด OD ของอาหารแต่ละ flask นะครับเมื่อหลังจากที่เราบ่มครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ดูซิว่าการเจริญของเชื้อแตกต่างกันไหมและแตกต่างกันอย่างไรนะครับและให้นักศึกษาอภิปรายผลลงไปว่าแหล่งคาร์บอนแต่ละชนิดส่งผลหรือว่ามีผลอย่างไรต่อการเจริญของแบคทีเรียที่เราใช้ โดยวันนี้เราจะใช้เชื้อก็คือเป็น Bacillus subtilis นะครับในการเพาะเลี้ยงเนื่องจากเป็นเชื้อที่โตเร็ว แล้วก็สามารถใช้แหล่งคาร์บอนได้หลายชนิดนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาลงเชื้อกันดูครับผมเริ่มต้นเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดโต๊ะบริเวณที่เราจะปฏิบัติงานก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการลงเชื้อ โดยที่วันนี้เราจะใช้เชื้อ Bacillus subtilis นะครับ แล้วก็ใช้ลูป ใช้ aseptic technique ปกตินะครับในการถ่ายเชื้อเนาะ ก็จะลนลูปให้ร้อนแดง โอเคครับ แล้วก็แตะเชื้อ อย่างเงี้ยนะครับ ลงเชื้อให้ครบทุก flask นะครับ ทุกอาหาร แล้วก็ฆ่าเชื้อปกตินะครับ หลังจากที่เราลงเชื้อครบทุก flask แล้วนะครับ เราก็จะนำทุก flask เนี่ยไปบ่มที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสนะครับ เขย่าที่ความเร็วรอบ 150 RPM ทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมง และพรุ่งนี้เราจะมาวัดค่า OD กันนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราลงเชื้อครบ 24 ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาวัดค่า OD กันนะคะ ที่ความยาวคลื่น 600 นาโนเมตรนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะคลีนพื้นที่ในการทำแลบของเราก่อนนะคะ โดยใช้ aseptic technique นะคะ เราจะเริ่มที่ 1% ของสตาร์ทก่อนนะคะ แล้วก็ถัดไปที่ 1% มอลโตส 1% กลูโคส 1% ฟรุกโตส และ 1% เซลลูโลสนะคะ เมื่อได้ค่า blank ที่เป็น0แล้วนะคะ เราก็จะวัดที่ 1% สตาร์ท